กรอบกรอบขนาดครับ อืมแซ่บขนาดเลย บายบายสนามจังหน่อย กินกับบัก เขือแซ่บขนาด สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้จะส้มตำตำส้มปากเป็ดครับ ข่าใส่ลงไป หัวสิงไข่ หากผักซี่ ปากเป็ดใส่ไป ปิดฝา พ่อปากเป็ดสุกแล้วเฮาก็จะเอาไปอบต่อนะครับ บาดนี้ก็เอาเข้าตู้อบครับ เกลือลงไป กระเทียมสีเกต บักพริกขอนแก่นเหลือแต่ว่าจะเอาเผ็ดเอาบ่เผ็ดนะครับ บัดนี้ก็ตำครับ ผงนัวลงไป น้ำปลาลงไป อย่าใส่หลายเด้อครับเข้ม ตามมาด้วยบักเขือเทศ บักนาวครับ แต่ว่าต้องสมเนี่ย ใส่บักนาวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปทั้งเปลือกนี่แหละครับ ใส่ลงไป ผมเป็นคนมักสมอยู่แล้ว ตำครับ แต่อย่าตำแห้งแล้วมันจะเข้าตา โอ้ซ่อนไปใส่นอกบัดนี้ ได้ซ่อนละ ขอซิมก่อนจังหน่อย อืมผ่านครับ บัดนี้กับปากเป็ดลงไปครับ พร้อมกินครับบาดนีพร้อมกินเรียบร้อยครับตำปากเป็ด สูตรสีเกตบ้านผม เป็นไงครับตำปากเป็ดสูตรสีเกต กดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านขุนนำเรื่องครับผมสวัสดีครับ